อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเจ้าว่าอะไรเมื่อกี้
อิ่มเบิดละบ่มีไผเมียน
เออก็เจ้าเป็นคนเด็กน้อยที่สุดเจ้าก็ต้องทำตัว มันเป็นหน้าที่ของเด็กน้อยเออ
เละๆนั่ง
ผู้ใหญ่เขากินเสร็จเขาก็ต้องกลับไปเลยเจ้าเป็นเด็กน้อยต้อง
นั่ง นั่งทาเมียนอยู่เด้นี่
โอ้ทางหาเมียนอยู่
เดี๋ยวแม่เมียนกินต่อ โอ้อันนี้เอาไว้แล้วกระถิ่นตัวนี้เพราะว่ามันเปื้อน
เอออันอันไหนอันไหนเมียนทิ้งก็เมียนทิ้งแต่น้ำพริกมันยังพอกินได้เก็บไว้โอเค แล้วเผื่อใครแบบหิวจุ๊บหิวจิ๊บได้กิน อ่าอ่าปิดไฟปิดไฟปิดไฟเอาไม่ใช่นะห่อห่อดูดูทำท่าห่อโอ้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 ไหนไหนดูนิ้วเมื่อวานหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วนี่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  ไอ้อยู่ทำไมอยู่ทางขวาแล้ว
โอ้ยใส่ในนิ้วเดียวนี่แหละ
อ๋อเหรอ มันเป็นแหวนอะไรนะแม่ให้เหรอ
เออฮะ
แม่ให้หรือแฟนให้
ไม่มีคนให้หรอก
ไม่มีคนให้หรอกไปซื้อเองของแท้ของปลอม
ปลอม
เท่าใดเท่าใด
โอ้โห
เอาจำจำราคาไม่ได้
แม่นแม่
แล้วก็ไม่ให้ถอดด้วย
พอได้ยังนะใส่เป็นปลารับมือเฉย
เออประดับมือเอาไปขายต่อเอาเอาตั้งบ่เอาตั้งบ่ มายังเอาเลย เนี่ยอันนี้น้องตัวสูงก็จะไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไม่รบกวนน้องละ แอบดูไก่แอบดูไก่ เอาไปไป อ้าวอ๋อทำความสะอาดเมียนเมียนเมียนเออดีมากดีมาก เนี่ย
หกมันหก